สวัสดีค่ะพชาชัยนะคะเป็นบริเกมซากุระเมตาค่ะวันนี้เรามาทำ คนรวย รถเทสลา สีเทาๆมัน ไปเริ่มกันเลย แต่ขอไปเอา สัตว์เลี้ยงก่อน ฉันไม่หวนอันนี้หรอกจ้ะฉันหวนแต่รถนั่นจ้ะ ฉันไม่หวนรถนี้หรอกจ้ะ คนจะ ไปเลย อีเนสรุปกา กับจนมาไปเลย บ้านคนรวยเขาจะไม่เอาวันนั้นเล็ดๆนะ ไม่รู้อันแบบนี้มันจะ โอ้โหโคตรเสียดาย ไม่มาอีก มาแล้ว ตัวเล็กอะ เดินช้าด้วยนะประเด็นน่ะ แล้วตัวนี้แหละอยู่ใกล้ที่สุดแล้วไปรอนานแล้ว แม่คนรวยมันก็มีอันเล็กๆอยู่นะ เข้ามาเร็วมากบัวนะ ไม่เกรงใจลูกตัวเองเลยเหรอแม่ กินต่อ กินทรายไปเลยนะเนี่ย ผิด ไอตัวเล็กขึ้นไม่ได้เหรอ เต็มแล้ว Say goodbye ต่อมันวิ่งเข้าไปก่อน บายอันนั้นโลคนน้อย เทศจานรถมันเร็วเกินไง เสี้ยนกันแล้วจะทำยังไงเล่า จะบัว สรุปกา เก่ง แรงมาก อืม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  อืมแต่ก็จะซ้ำ ไปด้วยนะอยากเจอแฟนกลับมา ไปทัน เลี้ยว ไป รถวิ่งเกิน เอือ เอือบ ตอนนี้รถซี่ไม่ไปแล้วค่ะ ทำไมคุณไม่ให้มันมาล่ะ แล้วคุณก็จับ แล้วคุณก็ไม่ต้องนอนเลย ฮะใช่เหรอ อืม ไม่ได้สักที ต้องคอยดูแลอีก บ้านคนรวยจับแบบนี้แหละ ตุ้ง ขี่รถนี้ก็อยากกัน งั้นเหรอเข้าไปเองก็ได้ อยู่โน่นนจะให้ทำยังไงยืนเฝ้าอยู่เนี่ย ก็ยืนเฝ้าอยู่นั่นแหละ ให้อยู่เฝ้าตลอดเลย <coughs> ทิ้ง ไปงานบวชก่อน ว่าแล้วรถ ว่าแล้วอันนั้นต้นหา คนนี้ต้องไปเอาม้าเองเหรอ น่าจะไม่ใช่ คนมนกุฎอะไรแบบนี้เขาไม่ให้ไปเอาม้าเอง เนี่ย เดินไปเอาม้าเองเลย อู้เวน โอ้โห เสียงนี่ ไป เยอะว่าแบบนั้นแหละ วัวนี้เหมือนกัน อ้าววัวนี้มันอยากยืนอยู่นิ่งๆมันไม่กินอะไรเลย มีแต่หมูเจ้าหมูแหละกินหญ้าอยู่นั่น แต่เจ้าหมูมันกินอันนั้นไม่เป็นนะ เราก็ต้องอันนั้นก่อน เราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน น่าจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้คะกดใครกดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับกดบ๊ายบายค่ะไว้เจอใหม่ครั้งหน้านะ ยังไม่ทันเขียนรถอะไรเลย โอ้ my god.